เหมือนดอกไม้กับบ้านเลย เหมือนดอกไม้กับบ้านเลย แต่ว่าใบคนละแบบ ใบกับบ้านมันจะเขียวใหญ่ อันนี้ใบมัน จะเขียวหล่อน หน่อยนี่ มันก้างเนาะ ไม่มีลูก นี่เห็นแล้วลูกมันนี่ โอ้มันยังน้อยอยู่นี่ย่า ย่า จอดรถดูสวน ไอ้มะกอกครับพี่น้องเนาะมีต้นใหญ่เนาะ เสียงจักจั่น เขาจะเก็บเดือน ย่ามาดูลูกมัน เขาจะเก็บเดือนพฤศจิกาธันวาพี่น้องลูกมัน ไป อยู่ตามเขาพี่น้องบ้านละต้นสองต้น มันไม่ที่เขาไม่กว้างเนาะ เพราะว่านู่นฝั่งนู้นก็มีนู่น ที่เขามันเป็นที่แคบๆ ต้นนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ต้นใหญ่ใหญ่ ยังสวย ต้นยังใหญ่เลย มีผึ้งเยอะด้วย ไม้สวยจังเลย พรวนดิน สวย ดกดก ต้นยังใหญ่ ต้นใหญ่ๆ เมืองหน่อยพี่น้อง โอ้ยดูมะนาวหล่นดู ไม่เก็บเลยมะนาว องุ่นเขามีแต่ดกๆพี่น้องด้วย ปาดอย่างดกเลยด้วย มีต้นอัลมอนด์กับต้นวอลนัทพี่น้องหลายอยู่นี่ เขาที่ใหญ่ เขาที่สูงที่สุดกับเขาที่ สูงสำรองจากเขาพามา โอ้โห วิวสวยพี่น้อง เขาพาชิมไวน์ตลอดทางเลยเมาเลยนี่ <laughs> เมาแล้วนี่ เห็นไหมพี่น้องมะกอกมีแต่ต้นใหญ่ๆ ทะเลหน่อยหน่อย ลงเขามาจากทางโน้นเมื่อกี้ลงเขามา รู้ไหมว่าต้นอะไร ต้นอัลมอนด์นี่ ไม่แน่ใจพี่น้องเพราะว่าอยู่บนรถเขาบอกว่ามีอัลมอนด์กับ วอลนัทหลาย อัลมอนด์กับวอลนัทหลาย เขา ชิมไวน์อีกแหละแต่หยุดชิมตลอดทาง บ้านเขาก็นี่ส่วนมากเขาใช้ไอ้นั่นพี่น้อง โซลาร์เซลล์ ต้นใหญ่ๆดกดกด้วย <laughs> สีอะไรมั่ง มีสีม่วงม่วงกับสีม่วงม่วง ใหญ่มาก <laughs> ฮัลโหล <laughs> อยากไปแต่โอลีก็ลงไม่ไป เขาต่อจอดเมืองไหนไม่รู้นี่มาจากเมืองไหนไม่รู้